เมื่อไหร่ก็ตามที่วัยเพลินเริ่มรู้สึกว่าได้ยินไม่ถนัด หรือการรับฟังเริ่มมีปัญหา ห้ามพลาดกับเรื่องราวของโรคหูตึงนะคะ
ประสาทหูเสื่อมเนี่ยเราก็ต้องแยกว่า ประสาทหูเสียมาจากสาเหตุอะไร การติดเชื้อหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าอุบัติเหตุทำให้ประสาทหูเสีย หรือว่าบางคนอาจจะมีเนื้องอก ในประสาทหูชั้นในและอาจจะทำให้มีปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวได้ด้วยนะคะ เสียงดังที่มากกว่า 85 เดซิเบลเนี่ยจะมีผลทำให้ประสาทหูเสื่อมได้
อะไรบ้างคะที่ดังมากกว่า 85 เดซิเบล
พวกเสียงประทัด เสียงปืน หรือว่าโรงงานทำเหล็ก หรือว่ากดเคาะโลหะ หรืออะไรดังๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้ารู้สึกว่า เสียงดังมากๆ แล้วทำให้หูอื้อหูดับ หรือมีเสียงดังในหูเนี่ยก็ต้องรีบพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆ
ติดตามรายละเอียดของโรคนี้ได้ค่ะในรายการสวัสดีคุณหมอทางช่องเพลินทีวีทุกนาทีมีความสุขค่ะ